ขับธรรมดาก่อนนะในซอย รู้สึกบ้างยัง
รู้สึกเลย
รู้สึกแล้วเหรอ
เฮ้ยป้าโอ้โหไม่มองเลย
ขับแค่นี้รู้สึกเหรอ คิดไปเองเปล่า
มันไม่กระตุกเลย
อ๋อปกติแต่นิดๆก็กระตุกเลยเหรอ
ใช่
นี่อาการยอดฮิตเลยนะ
อืมใช่ผมดูคลิปพี่ก็งั้นน่ะ
ใช่ไหมดูในคลิปมาเหมือนกัน
ครับผมดูแค่ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะผมก็เลยมาแก้เลย
โอ้ยบางคนดูหลายเดือนนะ กว่าจะมา
ครับผม ดูแค่นั้นน่ะ
ดูแล้วมันตรงใช่ไหม
เชื่อใจ มันตรงพี่
มันเป็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยว่าใช่แน่ๆ
ไปทางไหนเลยพี่
ตรงไปเลยพี่
ตรงไปเนาะ
ปกติกดไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ขับธรรมดามาแล้ว
มาละ โอเคพี่
ขับแค่นี้โอเคเหรอ ยังไม่ได้เหยียบเลยนะ
ผมรู้รถผมพี่รู้เลยครับผมรู้รถผมเลย
ใช่ไหม ขับทุกวันเรารู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
<laughs> ครับ
แตะนิดเดียวก็รู้ ลองแล้วเคยขับแรงๆไหมรถเราอะ
ก็มีบ้างนะพี่
เคย งั้นลองกดเต็มๆดูเทียบกันว่ามัน
ก็มี เกียร์สองแล้วพี่เนาะ
ไอ เกียร์สองดีกว่า นี่มันสี่ไม่ใช่เนี่ย
ครับ โค้งโอ้โห
ได้ตรงแล้วตรงนี้ตรง
เดี๋ยวนะ
ไปกดไปเลย เป็นไง
เออ
ความแรงเป็นไง
ความแรงนี่
มันดึงยังไง
ดีกว่าเดิมดึงอยู่พี่แต่เดี๋ยวผมขอดูแบบ ขับปกตินะพี่ถ้าเชนปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย
โอเค
นะครับ
ลองดูตรงเป็นตรงไหนบอกเลย
ครับ
อยากให้ลูกค้าบอกแบบนี้ เพราะบางคนบอกว่าเอาตามช่าง คือ ถ้าเอาตามช่างมันบางทีเราไปขับใช้งานไม่เหมือนกันนะ
ใช่พี่
คนเราขับใช้งานไม่เหมือนกัน
เสียตังค์แล้วไงเอาดีเลย
แต่ขับใช้งานตามหลักความจริงเนี่ย ไม่ควรใช้เกียร์สูงแบบนี้ จริงๆความเร็วเท่านี้ควรจะเป็นเกียร์สาม
อ๋อใช่พี่ให้มันฟาดก่อนนี้ใช่ไหมอืม
ก็ คือดูรอบดูความเร็วหน่อยนึงการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องเหยียบแรงอ่ะแต่เปลี่ยนความเร็วประมาณนี้อ่ะเนี่ยถูกอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้เราอาจจะเผลอคุยแล้วเพลิน แต่น้อยๆควันจะไม่ออกเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
จะประหยัดเลยแหละรอบนี้อันเก่าน่าจะกินเต็มที่เลยแหละ
ใช่พี่
สดน่าดูเลยพวก
นี่ประหยัดกว่าเดิมอีกเหรอพี่เนี่ย จะประหยัดกว่าเดิมอีกอันเนี้ย
โอ้ยอันเดิม
ผมว่าประหยัดแล้วนะ
แค่ไหนอันนี้ประหยัดกว่าเยอะ เดี๋ยวลองดู
มันก็โอ
คือคิดง่ายๆถ้ามีควันคือเผาไหม้ไม่หมด
ครับ
นั่นคือกินน้ำมันแน่นอนเผาไหม้ไม่หมดอ่ะ
อืมอืมอืม มา เดี๋ยวดู
เกียร์สูงไปนะพี่ยังใช้เกียร์ผิดอยู่หน่อยๆนะ
ใช่ไหม
ใช่
ผมก็ว่างั้นแหละ อ้าวรถเสีย
พี่ ไม่ใช่เขามาทำทางทำไฟทำอะไรพวกนี้ พี่ติดตรงที่ว่าเปลี่ยนเกียร์ไวไปใช้เกียร์เปลือง
ครับใช่ใช่
เนี่ยประมาณนี้ลองเป็นเกียร์3ดูแต่พี่เปลี่ยนเกียร์ตามที่ผมบอกแล้วมันจะขับง่ายกว่านี้อีก อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะถ้าผมไม่บอกไม่ต้องเปลี่ยนนี่รอบเท่าไหร่
2,500
เปลี่ยนเกียร์ เนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม
อือฮึ
แต่แล้วรู้สึกมาเลยทั้งที่ผมไม่ได้ทำให้พี่เค้นเลย
ครับ
ค่อยๆขับธรรมดานะ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวขวากลับรถข้างหน้า
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เลย ระวังรถหลัง
มุมเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โฮ
คือถ้าพี่สังเกตอะของเก่าอย่างเกียร์3เนี่ย
ใช่พี่
60พี่ก็เปลี่ยนไป4แล้ว ถูกไหม
ใช่
ความเร็ว60เนี่ยพี่เปลี่ยนไป4แล้วแต่อันเนี้ยเมื่อกี้ผมให้พี่ลากไปอีกนิดนึงเป็น70แล้วเปลี่ยน ความรู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ2,500แล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้ บางคนคิดว่าเฮ้ย รีบใช้เกียร์สูงเครื่องจะทำงานน้อยลง แต่จริงๆแล้วคิดผิดยิ่งเกียร์สูงเท่าไหร่ แล้วรอบไม่ได้เครื่องจะทำงานหนักขึ้น เห็นไหม
ครับ
เนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยพอพี่กด4ปุ๊บเนี่ยแม่งดึงติดเลย ทั้งที่ไม่ได้กดแรงเลยนะ
ครับ
ไม่มีควันนะเนี่ย ไม่จุก เนี่ยพี่ใช้ความเร็วลดลงพี่ต้อง change เกียร์นะ
ครับ
หรือไม่ถ้าไม่ change อ่ะให้พี่แตะคันเร่งไปประมาณ 10% นะลองแตะไปหน่อยนึง แตะไปก่อน อันนี้เราสมมติถ้าเราจะกดแซงเราอย่าเพิ่งกดเราแตะไล่อีกแตะเพิ่มอีก พอรอบเริ่มสัก 2,000 กว่าค่อยกดเต็มมาแตะไปอีกแตะไปอีก แตะไปอีก ประมาณนี้ค่อยกดเต็มมากดเต็มไปซ้ายออกซ้ายมา กดไปเลย คือเมื่อกี้พี่เปลี่ยนเกียร์ตามที่ผมบอกอะโอเคแล้วแต่พี่มาเสียตรงที่ว่า บางทีพี่เข้าเกียร์4ได้แล้วเนี่ยแล้วพี่ก็ปล่อยไหลจนมันต่ำเกินอะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งคือ พี่เข้าเกียร์3เข้าเกียร์3เลย พี่เป็นคนไม่ค่อยเหยียบคันเร่ง
ใช่
เนี่ย ปุ๊บแล้วเมื่อกี้พี่ปล่อยไหลอะสู้พี่ไม่ต้องเข้าเกียร์4ดีกว่า
อ๋ออย่างงี้ อ๋อ
เข้าใจไหมเพราะเมื่อกี้ถ้าเป็นปกติอะพี่ลองเข้าเกียร์4ดิ
ครับๆ จะอย่างนี้ใช่ป่ะ
อย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้พี่ก็ปล่อยเนี่ยพี่ก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็กลายเป็นต่ำ
ครับ
<coughs> ลงมาเยอะเกินไป ถ้าพี่จะคิดว่าเราจะไม่แตะคันเร่งเนี่ยหรือรถข้างหน้ามันติดเนี่ยสู้พี่ไม่เปลี่ยนเกียร์ดีกว่า ค่อยๆแตะปล่อยแตะปล่อยไป นี่ผมไม่ใช้บูทเยอะนะ
บูทเท่าไหร่
ประมาณ20 20นิด
แล้วควันมันจะน้อยลงใช่ไหมพี่
ๆมาน้อยลง อันเดิมมันเยอะเกิน
ใช่ป่ะเยอะเกินเนาะ
ในความรู้สึกผมมันเยอะเกินนะ คือมันเยอะตั้งแต่ต้นคือถ้าเยอะตอนท้ายโอเคไม่เป็นไรหรอก
อืม
แม่งเยอะตั้งแต่ต้นเลยอันเดิมอ่ะ คือไม่ได้เยอะหรอกมันมีตั้งแต่ต้น จริงๆตามหลักตอนต้นไม่ควรมี
ครับ
คิดภาพจอดออกจากไฟแดงเงี้ยควันออกมันก็ ไม่ควรเนาะ
ครับ
อันเก่าก็ไม่ได้จูน torque มานะแต่กระตุก นี่ผมจูน torque จูนอะไรให้หมดแล้ว
อืม
ถ้าขับเดี๋ยววนอีกรอบนะพี่เดี๋ยววนตรงนี้
วนเนี่ย
เนี่ยลองกดเต็มๆตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลย ถ้าขับดีๆจะรู้สึกว่าคันเร่งมันกระชับขึ้น
ไอ้เหี้ยมันยังกระตุกอยู่นะ ใช่ป่ะมันกระตุกอยู่ป่ะ
ไม่กระตุก อยู่ที่เท้าแล้วถ้ากระตุกอ่ะ เป็นไง เริ่มชินแล้วไง เริ่มเข้ามือเปลี่ยนเกียร์ไวขึ้นรอบแรกพี่เปลี่ยนช้ากว่านี้
ครับ